สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องคนเลี้ยงวัวควายทุกท่านครับ วันนี้ นำเสนอเป็นคำสุภาษิตไทยนะครับตั้งแต่โบราณ ที่ เขานิยมพูดกันว่า นกไม่มีขนคนไม่มีความรู้ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ จริงไหมครับพี่น้องคำพูดนี้ น่าจะมีส่วนจริงมากๆเลยนะครับสองวันนี้ เจ้า ต้องจะต้องมาจากเมืองกาญ มานั่งคุยกันนะครับมานั่งสนทนาคุยกันระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์แล้วก็มีศิษย์น้องมาร่วมแจมด้วยนะครับต้องเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่มา หาอาจารย์นะครับทุกครั้งที่มา เจอพี่ๆน้องๆร่วม สำนักเดียวกันก็จะได้ความรู้จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไปทุกครั้งซึ่งเป็นผลดีนะครับ ที่เกริ่นไว้ว่านกไม่มีขนคนไม่มีความรู้ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้นี่เป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้องนกไม่มีขนมันจะบินได้ยังไงครับ เนาะ แล้วคนไม่มีความรู้มันก็ไปไหนไม่ได้ คนไม่มีความรู้ ใครก็ไม่อยากจะจ้าง นะครับความรู้ในที่นี้ใช่ว่าจะมามันไม่จำเป็นจะต้องมาจากตำรับตำรา อย่างเดียวนะครับการเรียนรู้ ในชีวิตความเป็นจริง การเรียนรู้จากตำรับตำรานำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเรียนรู้ที่ใช้ประโยชน์กันจริงๆกลับกันครับ ที่เราใช้กันเต็ม กันได้เยอะคือการเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเปิดตำราเปิดตำราเรียนแล้วมาเลี้ยงไม่สำเร็จนะครับ ประสบการณ์บางอย่างในตำราไม่มีเขียนเลย นะครับอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายประสบการณ์บางอย่างไม่เขียนอยู่ในหนังสือ นะการปลูกหญ้าแต่ละอย่างไม่มีเขียนอยู่ในหนังสือ นะหญ้าบางชนิดหนังสือไม่ในหนังสือยังไม่รู้จักเลยเพราะหญ้าเกิดใหม่เยอะแยะมากมายมีการผสมสายพันธุ์ไขว้ไปไขว้มาจนเกิดหญ้าชนิดใหม่ที่มีคุณภาพสูงเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้น ตำรา ก็จำเป็นนะครับตำราก็จำเป็นเป็นพื้นฐานที่ดีแต่ประสบการณ์สิครับพี่น้องต้องหาใส่ตัวต้องหา ประดับ สติปัญญาให้มากๆนะครับเหมือนที่ต้องเล่าให้ฟังตลอดเวลาว่ามาเจอกับพี่ก้องทีหนึ่งก็ได้รับความรู้ทีหนึ่งมาเจอกับอาจารย์ครั้งหนึ่งก็ได้รับความรู้ไปครั้งหนึ่งซึ่งของพวกนี้นะครับมันเป็นประสบการณ์ที่เราจะบอกต่อกันได้ ถามว่าคุณเรียนป หนึ่ง อาจารย์สามารถจะเอาความรู้ปริญญาตรีมายัดเยียดให้คุณได้ไหม มันก็ไม่ได้นะครับ จะต้องรอเวลา สาเหตุที่ว่าต้องรอเวลาคือต้องรอเวลาให้มีประสบการณ์ ถึงระดับหนึ่งแล้วจะแนะนำเทคนิค ได้อีกระดับหนึ่ง นะครับ อย่างเช่น คุณผสมเทียมได้เก่งกาจแล้วนะครับ คุณผสมเทียมได้เก่งกาจแล้ว แต่มันยังมีอุปสรรคนะครับ ถ้าเจออุปสรรคแก้ไขยังไง ถ้าคนผสมเทียมยังไม่เก่ง ยังแนะนำเทคนิคการแก้ไข การผสม อุปสรรคที่เกิดในมดลูกยังยังแนะนำไม่ได้ พูดไปก็สองไพเบี้ย นะครับ ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นมันต้องรอบางครั้งบางสิ่งต้องรอให้มีประสบการณ์ถึงก่อนถึงจะพูดได้ อาทิเช่นการตรวจท้องนะครับ การตรวจท้องไอ้ไอ้ลำพังตรวจว่าท้องเนี่ย ใครก็ตรวจได้ เพราะว่าเราสามารถตรวจ รู้ว่าท้องเป็นอย่างไรนะครับ เพราะเราเราจะตรวจกันตอนท้องแก่แล้วนะครับ แต่ เทคนิคขั้นสูงสุดของการตรวจท้องคือตรวจละเอียดเป็นวันเป็นเดือน อ่าทีนี้มันก็ต้องรอให้ตรวจเป็นซะก่อน พอตรวจเป็นแล้วมาเจออาจารย์ อาจารย์ก็จะบอกวิธีเทคนิคการตรวจ อายุรายวันรายเดือนนะครับ แล้วก็การตรวจท้อง บางทีไม่ได้ว่าจะต้องตรวจให้รู้ว่าท้อง บางครั้งต้องตรวจให้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ไหม เป็นลูกกรอกไหม นะครับ นั่นแหละ นี่คือเทคนิคสูงขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยการศึกษา ระดับ ทั่วไปก็ยังมีประถมมัธยม อุดมศึกษาถูกไหมครับ การเรียนรู้ประสบการณ์ก็เช่นเดียวกัน จะต้องมีสเต็ปจะต้องมี ขั้นพื้นฐาน ขั้น ประกอบประกอบอาชีพ ขั้นรักษาทรัพย์ตัวเอง และขั้นสูงสุด นี่แหละครับมันมันถึงบอกว่านกไม่มีขนคนไม่มีความรู้ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้นะฮะก็ ดีใจนะครับที่ลูกศิษย์มาเยี่ยมมาเยียนมาหาก็ ขอทำคลิปนี้เป็นที่ระลึกไว้ว่าวันหนึ่ง เดือนนี้ มากันหลายหลายคณะหน่อยนะครับเดือนนี้มีทั้ง เจ้ากล้อง แล้วก็เจ้าต้อง สองคนก็มากันต้องกล้องนี้เขาอยู่บุรีรัมย์ ต้องนี้อยู่ กาญจนบุรีต้องมาพร้อมกับกำพล นะกำพลก็เป็นลูกศิษย์ที่สอนไว้ฝีมือก็ ระดับต้นๆเก่งเก่งเก่งที่ไว้ใจได้แล้วนะครับสำหรับต้องต้องกับกล้องนี้ก็คือเป็นคนที่มีฝีมือเชื่อใจได้แล้วก็เลยมา สอนเทคนิคชั้นสูงขึ้นไปอีกให้ไปนะฮะก็หวังว่าคงจะนำเอาวิชาความรู้ที่อาจารย์ได้เอาประสบการณ์ข้างคอกเอาประสบการณ์ส่วนตัวที่ใช้ทุกวันเอามาแนะนำ การที่ อาจารย์ไม่สอนไม่ได้ไม่ได้หวงความรู้แต่บางคน ยังไม่พร้อม นะฮะยังไม่พร้อมภาชนะยังไม่พร้อมที่จะรองรับ สิ่งที่เราจะใส่ลงไปเพราะฉะนั้นถ้าภาชนะพร้อมเมื่อไหร่ รับประกันได้นะครับอาจารย์ใส่จนเต็มแน่นอนใส่จนล้นนั่นแหละนะแต่ต้องถึงเวลาก่อนทุกคนต้องถึงเวลาไม่เช่นนั้นการเอา ไปยัดเยียดความรู้ไปยัดเยียดเยอะๆเยอะๆจะกลายเป็นน้ำท่วมทุ่งจะไม่ได้ประโยชน์จะไม่ได้นำไปใช้เนาะก็คลิปนี้ได้เห็นว่ามีประโยชน์นะครับเห็นว่าดีและมีประโยชน์ผมฝากดูแลช่องด้วยนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ